สวัสดีครับด้วยเวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมากันในรูปแบบเสียงนะครับยังคงต้องติดตามและจับตาเรื่องของสถานการณ์พายุนะครับที่ล่าสุดนั้นพายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้ตอนบนทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนและก็มีชื่อว่าไลออนร็อคแล้วนะครับเวลานี้มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณหกร้อยกิโลเมตรทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองวินประเทศเวียดนามครับความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลาง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้เกือบไม่เคลื่อนที่และก็คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนที่เมืองวินนะครับในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงนี้มีกำลังแรงนะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนยังมีกำลังแรงนะครับสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับขอให้ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับ ขณะที่จากแบบจำลองสภาพอากาศในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด นะครับผลกระทบอาจจะมีบ้างทางภาคอีสานตอนบนนะครับช่วงวันที่พายุอ่อนกำลังลงและเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำโดยอาจทำให้มีเมฆฝนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ในระยะนี้ฝนที่เกิดขึ้นนั้นมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนเป็นส่วนใหญ่นะครับและก็คาดการณ์ด้วยว่าวันที่ สิบถึงสิบหก ตุลาคมนี้ครับร่องมรสุมนั้นจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านนะครับโดยผ่านบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานอาจจะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับจะต้องเฝ้าระวังในสัปดาห์ช่วงตั้งแต่ สิบถึงสิบหก ตุลาคมนะครับอากาศจะมีความแปรปรวนโดยเฉพาะทิศทางลมทางภาคเหนืออีสานตอนบนนะครับก็จะมีลมเหนือตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มที่จะพัดปกคลุมนะครับจากอิทธิพลของความกดอากาศสูงที่แผ่ซึมลงมาปกคลุมครับหรือว่าลมหนาวนั่นเองนะครับก็จะเป็นสัญญาณของการเริ่มเปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับแต่ว่าเรื่องของสถานการณ์พายุนั้นนะครับก็จะมีความเปลี่ยนแปลงได้เราต้องจับตาโมเดลหรือว่าแบบจำลองการพยากรณ์ในระยะอันใกล้อีกครั้งแต่ว่าดูแล้วนะครับทิศทางแต่ว่าอีกลูกหนึ่งที่มีชื่อว่าคมปาซูนั้นนะครับก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้ามาบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานตอนบนซึ่งเราจะดูจากแบบจำลองให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ จากแบบจำลองทั้งสองลูกเริ่มตั้งแต่ช่วงวันเสาร์นะครับเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเนี่ยนะครับพายุก็เริ่มที่จะขึ้นไปทางเหนือนะครับไปทางเวียดนามตอนบนนะครับแล้วก็อยู่เหนือประเทศไทยนะครับศูนย์กลางของมันเนี่ยนะครับจะไม่ได้ผ่านพื้นที่ประเทศไทยโดยตรงครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยความกดอากาศสูงนั้นก็จะทำให้พายุลูกนี้ฝ่อตัวลงหรือว่าอ่อนกำลังลงนะครับแต่ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เส้นสีส้มๆเนี่ยนะครับที่เคลื่อนพัดปกคลุมเนี่ยยังคงถูกพายุเนี่ยนะครับที่ดึงนะครับไปหล่อเลี้ยงตัวของพายุครับและตัวพายุคมปาชุนะครับก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาในช่วงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับสิบสอง สิบสามครับแล้วก็ดูแนวโน้มนะครับว่ามีแนวโน้มทิศทางนะครับศูนย์กลางรัศมีของมันเนี่ยนะครับจะเข้ามาอยู่บริเวณแถวๆพื้นที่ของลาวแล้วก็พื้นที่ทางด้านภาคอีสานตอนบนนะครับจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางด้านมุกดาหารนะครับสกลนคร นครพนมเลยอุดรธานีตรงจุดบริเวณนี้นะครับมีโอกาสที่จะเคลื่อนผ่านนะครับนี่เป็นแบบจำลองในรูปแบบของลมนะครับแต่ถ้าเรามาดูฝนกันบ้างนะครับฝนจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงของ วันที่สิบนะครับวันที่สิบก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนเกิดขึ้นแต่ว่าฝนที่ตกในประเทศไทยเนี่ยครับจากพายุลูกแรกส่วนใหญ่แล้วนะครับฝนนั้นจะเกิดตามแนวมรสุมนะครับหรือว่าร่องฝนที่พัดผ่านในประเทศไทยครับเพราะว่าพายุอ่อนกำลังลงก็ไม่ได้ทำให้เกิดฝนมากแต่ก็มีฝนอยู่นะครับมาดูแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับที่ร่วมกับ Windy เนี่ยนะครับเริ่มกันที่ช่วงของวันเสาร์นะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนสีชมพูเข้มๆนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ปกคลุมแถวๆบ้านเรานะครับบ้านเราจะมีฝนจากร่องมรสุมแล้วก็ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับก็จะเห็นว่านะครับฝนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะอยู่แถวแถวเวียดนามทางฮานอยเนี่ยนะครับไอ้เพราะว่า ตัวพายุนั้นนะครับก็จะขึ้นทางเวียดนามนะครับจะเห็นว่าฝนจะเยอะทางฮานอยนะครับฝนสีฟ้าๆก็คือจะเป็นฝนเล็กน้อยนะครับก็จะมีฝนทางภาคเหนือมีขอบขอบประเทศนะครับทางบ่อเกลือทางน่านอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีฝนนะครับส่วนเมื่อคอมปาซูนะครับจะมีผลกับประเทศไทยนะครับเดี๋ยวหยุดนะครับก็จะให้เห็นว่าในช่วงวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะเห็นว่าขอนแก่นเนี่ยมีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักแถวๆขอนแก่นใกล้ๆขอนแก่นนะครับแล้วก็พื้นที่ของทาง เนี่ยครับตอนล่างๆทางฝั่งตะวันตกนะครับทางอมก๋อยนะครับที่ติดอยู่กับฝั่งตะวันตก ของประเทศไทยนะครับอันนั้นก็จะมีฝนด้วยแล้วก็ทางภาคใต้ตอนบนนี่ก็จะเป็นฝนสีเหลืองๆนะครับก็มีโอกาสเกิดฝนเหมือนกันนะครับเราเลื่อนให้ดูในช่วงวันที่ สิบเอ็ดไปแล้วนะครับช่วงประมาณวันที่สิบสองนะครับสิบสองก็จะเห็นว่าประเทศไทยก็จะมีแถบสีชมพูเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีแถวภาคอีสานนะครับแถว ใต้อุดรธานีนะครับจุดนี้แถวเลยแถวภูเรือแล้วก็แถว พื้นที่ของทาง อุตรดิตถ์ท่าปานะครับก็จะมีฝนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฟากท่าเนี่ยพวกตรงจุดบริเวณนี้นะครับจะมีฝนจะเห็นว่ามีฝนอยู่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีฝนทางบริเวณของพื้นที่ทางด้าน ประเทศไทยทางภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนนะครับแล้วก็จะมีอยู่ภาคใต้ด้านที่ติดอยู่กับประจวบชุมพรระนองนครศรีธรรมราชนะครับ เลื่อนต่อเลยนะครับไปดู ช่วงของวันอังคารนะครับวันอังคารผ่านไปวันนี้ครับก็จะเห็นว่าฝนเยอะมากปกคลุมเต็มพื้นที่ประเทศไทยสิบสองนะครับก็จะมีทั้งกรุงเทพมหานคร นะครับ แล้วก็จะมีฝนอยู่แถวทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนให้ดูกันต่อเมื่อคมปาซูเข้ามาใกล้ๆแล้วเนี่ยนะครับผ่านทางไหหลำเลยเนี่ยนะครับเห็นแล้วนะครับว่ามันจะเคลื่อนเข้ามาประชิดทางด้านอีสานตอนบนเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับก็จะมีฝนทางบริเวณภาคตะวันออกเพราะมันดึงลมไปเลี้ยงนะครับเนี่ยครับวันนี้จะเห็นว่า เอ่อมันขึ้นฝั่งที่เมืองวินนะครับลูกที่สองเนี่ยก็จะเห็นว่าแถบสีชมพูก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นภาคอีสานทางบ้านเราก็จะได้ฝนด้วยนะครับขอบขอบประเทศนะครับอุดรธานีมุกดาหารเนี่ยครับก็จะได้รับฝน นะครับเลื่อนเข้ามานะครับเมื่อเอ่อยิ่งวันที่สิบสี่เนี่ยจะยิ่งเข้าขยับเข้ามากินพื้นที่บริเวณทางอีสานตอนบนเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยทางราชบุรีเนี่ยนะครับทางสวนผึ้งแถวแถว นะครับสวนผึ้งก็จะมีฝนเยอะเลยนะครับราชบุรีฝั่งตะวันตกราชบุรีกาญจนบุรีนะครับก็จะค่อยๆเริ่มมีฝนนะครับนี่ครับ แต่ทางภาคอีสานนะครับก็จะมีฝนตกหนักเลยนะครับทางมุกดาหารทางโพชัยขอนแก่นนะครับ เนี่ยมีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกับทางพื้นที่บริเวณกรุงเทพมหานครภาคกลางพระนครศรีอยุธยาจะเห็นว่าร่องเอ่อฝนเนี่ยมันจะผ่านเลยนะครับทองผาภูมิกาญจนบุรีมาที่ห้วยกระเจากาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเข้มมวกเหล็กสระบุรีอ่างทองสุพรรณนะครับเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนสระบุรีนครนายกนะครับปราจีนบุรีรวมถึงทางปากช่องทางมวกเหล็กนะครับเนี่ยครับเป็นพื้นที่ฝนที่ มีโอกาสจะเกิดตกหนักในช่วงวันที่สิบห้านะครับช่วงประมาณตีหนึ่ง ก็เป็นการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับในประเทศไทยเนี่ยถ้าดูจากแบบจำลองน่าจะรับผลกระทบฝนตกหนักๆเนี่ยก็คือจะตั้งแต่ประมาณวันที่สิบเป็นต้นไปครับสิบฝนก็จะเกิดตามแนวร่องมรสุมอย่างที่เราย้ำไปนะครับนี่ก็เดี๋ยวกลับมาตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าลูกหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ลูกที่สองคมปาซูเนี่ยมีโอกาสนะครับตอนนี้แบบจำลองยังให้ลักษณะแบบนี้อยู่และคมปาซูเนี่ยจะกระทบไปจนถึงประมาณวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะครับนะครับเพราะว่ายังมีฝนสีชมพูที่เข้ามาเรื่อยๆอุบลราชธานีเนี่ยนะครับมีโอกาสเกิดฝนทางอีสานล่างด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยครับทางฝั่งขอบตะวันตกก็จะมีนะครับถึงวันที่สิบเจ็ดเลยหากเป็นไปตามแบบนี้นะครับเราจะต้องติดตามระวังสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับตรวจสอบไปเท่านี้ครับหากมีความเปลี่ยนแปลงจะอัปเดตกันอีกครั้งครับ